อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์ วะบะเราะกาตุฮ์ คาบนี้นะคะก็คือเรียนเรื่องสุดท้ายแล้วของม.สอง ก็คือเชื้อเพลิงซากดึกดำบรรพ์ เชื้อเพลิงเป็นทรัพยากรธรรมชาติที่มีอยู่ใต้ดิน มีสมบัติเฉพาะตัว เมื่อนำมาเผาไหม้ก็จะให้พลังงานความร้อนได้ดี มนุษย์เนี่ยจึงนำมาใช้เป็นแหล่งพลังงานนะคะ แล้วก็มีส่วนสำคัญต่อการดำเนินกิจกรรมต่างๆในชีวิตประจำวัน เชื้อเพลิงซากดึกดำบรรพ์นะคะ เป็นแหล่งพลังงานที่สิ้นเปลืองหรือพลังงานที่ใช้แล้วหมดไป ซึ่งเกิดจากวัตถุต้นกำเนิดและสภาพแวดล้อมการเกิดที่แตกต่างกัน ทำให้เชื้อเพลิงซากดึกดำบรรพ์มีลักษณะสมบัติและการนำไปใช้ประโยชน์ที่แตกต่างกันนะคะ เชื้อเพลิงซากดึกดำบรรพ์ที่มนุษย์นิยมมาใช้ประโยชน์นะคะ ก็คือถ่านหิน หินน้ำมัน แล้วก็ปิโตรเลียม เรามาดูตัวแรกเลย ถ่านหิน ถ่านหินเป็นหินตะกอนที่เกิดจากการทับถมของซากพืช ในแอ่งตะกอนน้ำตื้นภายใต้ความดันสูง มีลักษณะแข็งแต่เปราะ มีสีน้ำตาลถึงดำ แล้วก็มีผิวมัน ผิวด้าน องค์ประกอบหลักของมันก็คือธาตุคาร์บอน การเกิดถ่านหิน หนึ่ง สิ่งมีชีวิตจะอาศัยอยู่บริเวณที่มีสภาพแวดล้อมเหมาะสมต่อการเจริญเติบโต อย่างเช่นพวกหนอง บึง แอ่งน้ำ หรือว่าที่ชื้นแฉะ สอง เกิดวงจรชีวิตวนต่อเนื่อง เมื่อสิ่งมีชีวิตต่างๆตายลงก็จะกลายเป็นพวกซากพืช แล้วก็ทับถมเป็นจำนวนมาก สาม ก็คือเกิดจากการเปลี่ยนแปลงทางธรณี ก็คือแผ่นดินก็คือจะทรุดตัวลง สุดท้ายซากพืชต่างๆที่ได้รับความดันและความร้อนสูงจากภายในโลกก็จะมีการเปลี่ยนสภาพกลายเป็นถ่านหิน ต่อมาประเภทของถ่านหิน ตัวแรกเลยก็คือพีท พีทจะเป็นขั้นแรกเริ่มของการเกิดถ่านหิน เกิดจากการทับถมของซากพืชในระยะเวลาไม่นาน ซึ่งซากพืชบางส่วนเนี่ยสลายตัวไปไม่หมด จึงทำให้มองเห็นซากพืชอยู่อย่างเช่นพวกลำต้น กิ่ง ใบ เป็นต้น มีสีน้ำตาลถึงสีดำ นำมาผ่านกระบวนการไล่ความชื้นก่อนนำไปใช้ เป็นเชื้อเพลิงในโรงจักรผลิตไฟฟ้า ต่อมาลิกไนต์ ลิกไนต์เป็นถ่านหินที่มันมีอายุการทับถมมากกว่าพีท มีผิวด้าน สีน้ำตาล แล้วก็มีซากพืชที่ย่อยสลายไม่หมด เหลือน้อยอยู่ เมื่อติดไฟก็จะมีควันและเถ้าถ่านมาก นำมาใช้เป็นเชื้อเพลิงสำหรับผลิตกระแสไฟฟ้าและบ่มใบยาสูบ ต่อมาซับบิทูมินัส ซับบิทูมินัสเป็นถ่านหินที่มีอายุการทับถมนานกว่าลิกไนต์ มีผิวด้านแล้วก็ เป็นสีน้ำตาลถึงสีดำ มีทั้งเนื้ออ่อนแล้วก็เนื้อแข็ง มีปริมาณกำมะถันต่ำ ส่วนใหญ่ใช้เป็นเชื้อเพลิงสำหรับผลิตกระแสไฟฟ้าอุตสาหกรรมต่างๆ อย่างเช่น นำมาใช้เป็นแหล่งพลังงานความร้อนให้กับพวกหม้อน้ำ ต่อมาบิทูมินัส บิทูมินัสเป็นถ่านหินที่มีอายุการทับถมนานกว่าซับบิทูมินัส และได้รับความกดดันสูงจนอัดตัวกันแน่น มีเนื้อแน่นสีดำแล้วก็มีคุณภาพดีกว่าลิกไนต์ เมื่อเผาไหม้แล้วก็จะมีความร้อนสูง นำมาใช้เป็นเชื้อเพลิงด้านอุตสาหกรรมและก็โรงงานไฟฟ้า ตัวสุดท้ายก็คือแอนทราไซต์ แอนทราไซต์เนี่ยเป็นถ่านหินที่มันมีอายุการทับถมยาวนานที่สุด จะมีลักษณะสีดำมันวาว แล้วก็มีน้ำแล้วก็แก๊สต่างๆที่อยู่ภายในถ่านหินก็จะระเหยไปจนหมด มีความชื้นน้อยที่สุด ติดไฟยาก เมื่อนำมาเผาก็จะมีความร้อนสูง ไม่มีควัน นำมาใช้เป็นเชื้อเพลิงในอุตสาหกรรมต่างๆ อย่างเช่น อุตสาหกรรมผลิตไฟฟ้า อุตสาหกรรมปูนซีเมนต์ เป็นต้น ต่อมาสมบัติถ่านหินชนิดต่างๆ ชนิดแรกเลยก็คือพีท พีทจะมีปริมาณคาร์บอนน้อยที่สุดนะ แล้วก็แอนทราไซต์จะมีปริมาณคาร์บอนมากที่สุด ปริมาณความชื้น พีทจะมีปริมาณความชื้นมากที่สุด ปริมาณความร้อนที่ได้รับจากการเผาไหม้ ตัวแอนทราไซต์จะให้พลังงานความร้อนจากการเผาไหม้มากที่สุดก็คือ หกพันห้าร้อย ถึง แปดพัน ต่อมาประโยชน์ของถ่านหิน เนื่องจาก มีแหล่งถ่านหินกระจายอยู่ทั่วโลก และมีปริมาณค่อนข้างมาก การใช้ถ่านหินจึงนิยมใช้กันมากในอุตสาหกรรมในประเทศอังกฤษ ซึ่งแบ่งออกเป็นสองประเภทก็คือเป็นแหล่งพลังงานกับเป็นถ่านกัมมัน เป็นแหล่งพลังงานก็คือโดยช่วงแรกนำถ่านหินเนี่ยมาใช้เป็นเชื้อเพลิงในการถลุงทองแดง ปัจจุบันการใช้ประโยชน์จากถ่านหินส่วนใหญ่ก็จะใช้ในเชื้อเพลิงด้านการผลิตกระแสไฟฟ้า การถลุงโลหะ การผลิตปูนซีเมนต์ และอุตสาหกรรมที่ใช้เครื่องจักรไอน้ำ อันที่สองเป็นถ่านกัมมันก็คือใช้ดูดซับกลิ่นในเครื่องกรองน้ำ เครื่องกรองอากาศ หรือในเครื่องใช้ต่างๆ แล้วก็ยังนำไปทำพวกคาร์บอนไฟเบอร์นะคะ ซึ่งเป็นวัสดุที่มันมีความแข็งแกร่ง แต่น้ำหนักเบาสำหรับใช้ทำอุปกรณ์กีฬา อย่างเช่น ด้ามไม้กอล์ฟ แล้วก็ไม้แบดมินตัน เป็นต้น ต่อมาหินน้ำมัน หินน้ำมันเนี่ยเป็นเชื้อเพลิงธรรมชาติ ซึ่งเกิดจากการทับถมของซากพืชซากสัตว์ภายใต้แหล่งน้ำเป็นเวลานาน มีสมบัติติดไฟได้ การเกิดหินน้ำมันนะคะ กระบวนการแรกเลยก็คือซากพืชซากสัตว์จะจมลงสู่ใต้แหล่งน้ำ แล้วก็สะสมพอกตัวเป็นชั้นอยู่ในแหล่งน้ำ ซึ่งมีปริมาณออกซิเจนน้อย เมื่อเวลาผ่านไปหลายปี เปลือกโลกเกิดการเปลี่ยนแปลงนะคะ ซากพืชซากสัตว์รวมถึงพวกแร่ธาตุที่มันผุพังมาจากชั้นหินก็ทับถมลึกลงไปมากขึ้น เมื่อเวลาผ่านไปภายใต้ความร้อนและความดันที่มันสูงขึ้น พวกสารอินทรีย์ที่มันอยู่ในซากพืชซากสัตว์ก็จะเปลี่ยนไปอยู่ในรูปของพวกสารประกอบที่เรียกว่าสารประกอบเคอโรเจนนะคะ สุดท้ายสารประกอบเคอโรเจนเนี่ยเมื่อมันผสมกับตะกอนที่ถูกอัดแน่นก็จะกลายเป็นหินน้ำมัน ซึ่งเป็นเนื้อละเอียดมีสีน้ำตาลไหม้นะคะ ประโยชน์ของหินน้ำมันก็คือหนึ่งใช้เป็นเชื้อเพลิงนะคะ ก็คือโดยนำหินน้ำมันมาบดเป็นผงแล้วก็พ่นเข้าไปในเตาที่ได้รับการออกแบบโดยเฉพาะ ซึ่งพลังงานความร้อนที่ได้ก็สามารถนำไปผลิตกระแสไฟฟ้าได้ อันที่สองผลิตวัสดุก่อสร้างนะคะ กากที่เหลือจากการนำไปใช้เป็นเชื้อเพลิงสามารถนำมาผลิตวัสดุก่อสร้างต่างๆได้ อย่างเช่น ผสมกับปูนซีเมนต์หรือว่าอิฐก่อสร้าง ต่อมาเชื้อเพลิงซากดึกดำบรรพ์ตัวที่สามก็คือปิโตรเลียม ปิโตรเลียมเนี่ยเป็นเชื้อเพลิงชนิดหนึ่งที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ ซึ่งเป็นสารประกอบไฮโดรคาร์บอนนะคะ ที่มีพวกธาตุคาร์บอนและไฮโดรเจนเป็นหลัก และมีธาตุอื่นๆอย่างเช่นกำมะถันออกซิเจนไนโตรเจนรวมอยู่ด้วย การเกิดปิโตรเลียมก็คือหนึ่งเมื่อสัตว์ที่ตายหลายร้อยปีเนี่ยเกิดการทับถมอยู่ใต้มหาสมุทรเป็นจำนวนมาก จนกลายเป็นหินต้นกำเนิด จากนั้นซากสัตว์ถูกทับด้วยชั้นกรวดทรายและโคลนสลับกันเป็นชั้นๆ จนเกิดเป็นน้ำหนักที่กดทับกลายเป็นชั้นหินต่างๆ เมื่อเวลาผ่านไปภายใต้ความดันความร้อนที่สูงทำให้ซากที่อยู่ภายในหินต้นกำเนิดสลายตัวเป็นน้ำมันปิโตรเลียม มีแรงกดทับจากชั้นหินต่างๆ บีบให้ปิโตรเลียมขึ้นไปสะสมอยู่บนชั้นหินอุ้มปิโตรเลียม และมีหินปิดทับมาปิดกั้นเอาไว้ กลายเป็นแหล่งกักเก็บปิโตรเลียมนั่นเอง แหล่งกักเก็บปิโตรเลียมเกิดจากการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างทางธรณีวิทยา ซึ่งเกิดจากการเปลี่ยนรูปของชั้นหินอุ้มปิโตรเลียมและชั้นหินปิดกั้นเป็นรูปโครงสร้างลักษณะต่างๆนะคะ มาดูตัวแรกเลยก็คือกักเก็บในโครงสร้างแบบประทุนคว่ำเกิดจากการคดโค้งของชั้นหิน หรือหักงอของชั้นหินทำให้มันมีรูปร่างคล้ายกับกระทะคว่ำหรือว่าหลังเต่า ซึ่งน้ำมันและแก๊สธรรมชาติจะเคลื่อนเข้าไปรวมตัวอยู่ในส่วนโค้งด้านบนของกระทะด้านบน โดยมีชั้นหินเนื้อแน่นปิดทับอยู่ ปิโตรเลียมจะถูกกักเก็บอยู่บริเวณจุดสูงสุด ซึ่งโครงสร้างแบบนี้ถือว่ามีประสิทธิภาพในการกักเก็บน้ำมันได้ดีนะคะ อันที่สอง กักเก็บโดยโครงสร้างแบบรอยเลื่อน ก็คือเกิดจากการหักงอของชั้นหิน ส่งผลให้แนวการเคลื่อนที่ของชั้นหินเนี่ยมีทิศทางที่แตกต่างกัน ทำให้ปิโตรเลียมถูกกักเก็บอยู่ในช่องที่ปิดกั้น ต่อมาที่สาม เกิดจากชั้นหินถูกดันให้โก่งตัวด้วยแร่เกลือนะคะ จนเกิดลักษณะคล้ายกับโครงสร้างกระทะคว่ำอันใหญ่ทำให้ปิโตรเลียมเนี่ยถูกกักเก็บอยู่บริเวณด้านข้างของโดม ตัวสุดท้ายก็คือโครงสร้างในชั้นหินนะคะ เกิดขึ้นได้หลายรูปแบบเลยขึ้นอยู่กับการเปลี่ยนแปลงของผิวโลกในอดีต ชั้นหินกักเก็บน้ำมันจะถูกล้อมเป็นกระเปาะอยู่ระหว่างชั้นหินเนื้อแน่น น้ำมันและแก๊สจะเคลื่อนเข้าไปรวมตัวกันอยู่ในส่วนโค้งก้นกระทะ โดยมีชั้นหินเนื้อแน่นปิดทับอยู่ มาดูประเภทของปิโตรเลียมนะคะ มีอยู่สองประเภทนะคะ ก็คือน้ำมันดิบและแก๊สธรรมชาติ เรามาดูในส่วนของน้ำมันดิบนะคะ น้ำมันดิบเนี่ยเป็นปิโตรเลียมที่มีสถานะเป็นของเหลว มีสารไฮโดรคาร์บอนเป็นองค์ประกอบจำนวนมาก ส่งผลให้ภายหลังการเผาไหม้ จะได้พลังงานสูง มีกลิ่นคล้ายกับน้ำมันเชื้อเพลิงสำเร็จรูป แต่บางชนิดจะมีกลิ่นสารเจือปนอยู่ด้วย อย่างเช่นพวกกลิ่นกำมะถันกลิ่นไฮโดรเจนซัลไฟด์หรือว่าแก๊สไข่เน่านะคะ โดยทั่วไปแล้วน้ำมันดิบที่มันสูบขึ้นมาก็จะเข้าสู่โรงกลั่นน้ำมันที่มีหอกลั่นน้ำมันนะคะ เนื่องจากน้ำมันดิบเนี่ยไม่สามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้ทันที จำเป็นจะต้องผ่านกระบวนการกลั่นลำดับส่วนนะคะ ในรูปซ้ายมือนี้ ก่อนที่จะไปใช้งาน เพื่อให้ได้ผลิตภัณฑ์ต่างๆตามความเหมาะสมนะคะ เมื่อน้ำมันดิบถูกป้อนเข้าไปที่เฟอร์เนสนะคะ หรือว่าเตาเผา แล้วส่งไปยัง หอกลั่นได้ในส่วนต่างๆออกมา ก็คือแบ่งไปตามจุดเดือด อันไหนที่มันมีจุดเดือดมาก มันก็ไม่ลอยสูงขึ้น เพราะฉะนั้นตัวที่ลอยสูงที่สุดก็คือแก๊สปิโตรเลียม รองลงมาก็คือแนฟทา รองลงมาก็คือแนฟทาหนัก น้ำมันก๊าซ น้ำมันดีเซล น้ำมันหล่อลื่น น้ำมันเตา และก็ตัวยางมะตอยที่มีจุดเดือดสูงที่สุดนะคะ ต่อมาแก๊สธรรมชาติ แก๊สธรรมชาติเป็นปิโตรเลียมที่มีสถานะเป็นแก๊ส โดยแก๊สธรรมชาติที่ขุดเจาะขึ้นมาก็จะ มาจากใต้พื้นดินมีอยู่สองชนิด ก็คือแก๊สธรรมชาติเหลว แล้วก็แก๊สธรรมชาติ แก๊สธรรมชาติเหลวอย่างเช่น โพรเพน บิวเทน เพนเทน และเฮกเซน โดยแก๊สเหล่านี้ก็จะกลายเป็นของเหลวได้ง่ายที่อุณหภูมิต่ำ แล้วก็ความดันสูง ส่วนแก๊สธรรมชาติส่วนใหญ่ก็จะมีแก๊สมีเทนเนี่ยเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทำให้มีราคาสูงกว่าพวกแก๊สธรรมชาติอื่นๆนะคะ ผลจากการใช้เชื้อเพลิงซากดึกดำบรรพ์นะคะ เมื่อเผาไหม้เชื้อเพลิงซากดึกดำบรรพ์ต่างๆ อย่างเช่นถ่านหิน หินน้ำมัน แก๊สธรรมชาติ เพื่อนำมาใช้ประโยชน์ ถูกเผาไหม้แล้วก็แก๊สต่างๆ ที่เป็นมลพิษทางอากาศ ทั้งที่อยู่ในรูปของละอองฝุ่น เกิดแก๊สหลายชนิดนะคะ อย่างเช่นพวกคาร์บอนไดออกไซด์ มีเทน ซึ่ง ไอ้แก๊สสองตัวเนี่ยแหละ เป็นสาเหตุทำให้เกิดปรากฏการณ์ต่างๆ ที่ส่งผลต่อมนุษย์นะคะ มาดูตัวแรกเลยก็คือภาวะฝนกรด เชื้อเพลิงซากดึกดำบรรพ์นะคะ ทุกชนิดรวมทั้งถ่านหินด้วย เมื่อมันมีการเผาไหม้ก็จะมีการปล่อยแก๊สซัลเฟอร์ไดออกไซด์ และก็ไนตรัสออกไซด์ออกสู่ชั้นบรรยากาศ เมื่อแก๊สเหล่านี้เกิดปฏิกิริยาเคมีกับโมเลกุลของไอน้ำและออกซิเจนในอากาศ ก็จะกลายเป็นกรดซัลฟิวริก และกรดไนตริก ซึ่งจะเกาะตัวเข้ากับโมเลกุลของฝน ฝุ่น หรือว่าหิมะ แล้วตกลงสู่พื้นโลก ต่อมา ปรากฏการณ์เรือนกระจก การเผาไหม้ของเชื้อเพลิงซากดึกดำบรรพ์ทุกชนิด นอกจากจะมีการปล่อยก๊าซซัลเฟอร์ไดออกไซด์ ไนตรัสออกไซด์แล้ว ยังมีแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ มีเทนอีกด้วยที่ถูกปล่อยออกมานะคะ แก๊สเหล่านี้ก็จะเป็นสาเหตุหลักของการเกิดภาวะโลกร้อน ผ่านทางปรากฏการณ์แก๊สเรือนกระจกนะคะ โดยเฉพาะแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ซึ่งถูกปล่อยออกสู่ชั้นบรรยากาศโลกประมาณ หกพัน ล้านตันต่อปีนะคะ ต่อมาหมอกควัน หมอกควันเป็นปัญหาทางด้านสภาพอากาศนะคะ ที่มักเกิดขึ้นในพวกแหล่งชุมชน ซึ่งเกิดจากปฏิกิริยาเคมีระหว่างสารพิษต่างๆที่อยู่ในอากาศกับแสงอาทิตย์ ก่อให้เกิดเป็นลักษณะของหมอกควันนะคะ ผลกระทบอันสุดท้ายนะคะ ก็คือกระบวนการผลิตกระแสไฟฟ้าจากถ่านหิน เป็นกระบวนการที่อันตรายต่อสุขภาพของคนในพื้นที่ อย่างเช่น โรงไฟฟ้าถ่านหิน เป็นแหล่งผลิตไฟฟ้าที่ปลดปล่อยสารพิษ ซึ่งเป็นอันตรายต่อสุขภาพ ทำให้เกิดโรคระบบทางเดินหายใจในคนงานเหมือง แล้วก็ทำลายสิ่งแวดล้อมรอบตัวเหมือง แล้วก็โรงไฟฟ้า ทั้งดิน น้ำ แล้วก็อากาศที่อยู่ในกระบวนการผลิตไฟฟ้าจากถ่านหิน อีกทั้งยังสามารถปลดปล่อยสารพิษมหาศาลในแหล่งชุมชนที่อยู่อาศัยโดยรอบโรงไฟฟ้า ทำให้คนที่อาศัยอยู่ในแหล่งชุมชนต่างๆ ได้รับผลกระทบในการดำเนินชีวิต รวมทั้งได้รับผลกระทบทางสุขภาพ พลังงานทดแทนคืออะไร พลังงานทดแทนเนี่ยเป็นพลังงานทางเลือกใหม่ที่ใช้แทนพลังงานที่ได้จากการเผาไหม้เชื้อเพลิงซากดึกดำบรรพ์นะคะ ในปัจจุบันพลังงานทดแทนเนี่ยได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก เนื่องจากเป็นพลังงานที่มีอยู่ในตามธรรมชาติ ซึ่งเป็นพลังงานที่สะอาดสามารถสร้างขึ้นมาใหม่ได้ในระยะเวลาสั้นๆ จึงนำพลังงานกลับมาใช้ใหม่ได้อย่างไม่จำกัด เรียกว่าพลังงานหมุนเวียนนั่นเอง สามารถแก้ไขปัญหาการขาดแคลนพลังงานและช่วยลดปัญหาทางมลพิษได้ พลังงานทดแทนมีหลายประเภท อย่างเช่น พลังงานแสงอาทิตย์นะคะ พลังงานแสงอาทิตย์เนี่ยสามารถนำมาใช้ในการผลิตกระแสไฟฟ้าได้โดยใช้เซลล์สุริยะหรือว่าโซลาร์เซลล์นั่นเอง ในการเปลี่ยนพลังงานแสงอาทิตย์ให้กลายเป็นพลังงานไฟฟ้าได้โดยตรงนะคะ และเนื่องจากประเทศไทยเราเนี่ยตั้งอยู่ใกล้กับเส้นศูนย์สูตรทำให้ได้รับพลังงานจากแสงอาทิตย์ที่ค่อนข้างสูงนั่นเอง จึงทำให้พลังงานแสงอาทิตย์เหมาะต่อการนำมาใช้เป็นพลังงานทดแทนนะคะ ตัวที่สอง พลังงานลม พลังงานลมเนี่ยสามารถนำมาใช้หมุนกังหันลม ซึ่งจะได้เป็นพลังงานกล เพื่อใช้ในการผลิตกระแสไฟฟ้านะคะ พลังงานที่สาม พลังงานน้ำ พลังงานน้ำสามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้โดยการกักเก็บน้ำเอาไว้ เพื่อเป็นการสะสมพลังงานศักย์ อย่างเช่น การก่อสร้างเขื่อนหรือฝาย แล้วผันน้ำเข้าท่อไปยังกังหันน้ำนะคะ พลังงานศักย์ก็จะเปลี่ยนไปเป็นพลังงานจลน์ ขับเครื่องกำเนิดไฟฟ้าเพื่อผลิตกระแสไฟฟ้า ต่อมาพลังงานชีวมวล พลังงานชีวมวลเนี่ยเป็นพลังงานที่ถูกเก็บสะสมอยู่ในสิ่งมีชีวิต หรือว่าพวกสารอินทรีย์ทั่วไปตามธรรมชาติ อย่างเช่นพวกต้นหญ้า ต้นไม้ กิ่งไม้ หรือว่าเศษวัสดุที่มันเหลือจากการเกษตร หรือว่าอุตสาหกรรม อย่างเช่นพวกฟาง ขี้เลื่อย แกลบ ชานอ้อย เศษไม้ เปลือกไม้มูลสัตว์ เป็นต้นนะคะ รวมไปถึงของเหลือหรือขยะจากครัวเรือนนั่นเอง ซึ่งการใช้งานทำได้โดยนำไปเผาไหม้เพื่อให้ได้พลังงานความร้อนไปใช้นะคะ ต่อมาพลังงานคลื่น พลังงานคลื่นเนี่ยเป็นพลังงานหมุนเวียนที่น่าสนใจนะคะในการนำมาใช้ประโยชน์ เนื่องจากมีแหล่งพลังงานอยู่มาก แล้วก็เป็นพลังงานที่สะอาด แต่มีข้อเสียอย่างหนึ่งก็คือในเรื่องของความคุ้มค่าในการลงทุน เนื่องจากผลิตพลังงานได้ค่อนข้างน้อยเมื่อเทียบกับเงินลงทุนที่สูงนะคะ อุปกรณ์หรือว่าวัสดุที่ใช้ในการก่อสร้าง หรือการซ่อมบำรุงก็จะมีราคาแพง เนื่องจากต้องเป็นวัสดุที่ทนต่อการกัดกร่อนสูง ต่อมาพลังงานไฮโดรเจน ไฮโดรเจนเนี่ยมีคุณสมบัติทั่วไปก็คือไม่มีสี ไม่มีกลิ่น ติดไฟง่าย แล้วก็มีความสะอาดสูง ไม่มีพิษต่อสิ่งแวดล้อม ถูกใช้ประโยชน์ด้านพลังงาน โดยนำมาใช้เป็นเชื้อเพลิงในการเผาไหม้แล้วให้ความร้อน หรือใช้เป็นเชื้อเพลิงสำหรับเครื่องยนต์สันดาปภายในนะคะ พลังงานสุดท้าย พลังงานความร้อนใต้พิภพ เนื่องจากอุณหภูมิใต้ผิวโลกเนี่ยมันเพิ่มขึ้นตามระดับความลึก โดยปกติก็จะเพิ่ม สามสิบ องศาเซลเซียสต่อความลึก หนึ่ง กิโลเมตร เมื่อน้ำฝนหรือน้ำผิวดินอื่นๆไหลซึมลงไปตามรอยแตกของแผ่นเปลือกโลกก็จะมีอุณหภูมิสูงขึ้น ซึ่งหากน้ำร้อนนั้นไหลกลับมาที่ผิวโลกก็จะอยู่ในรูปของไอน้ำร้อน น้ำร้อน พุน้ำร้อน โคลนเดือด และมีน้ำร้อนบางส่วนถูกกักเก็บไว้ในชั้นหินกลายเป็นแหล่งกักเก็บพลังงานความร้อนใต้พิภพ ซึ่งไอน้ำร้อนจากแหล่งกักเก็บสามารถหมุนกังหันเพื่อผลิตกระแสไฟฟ้าได้ค่ะ เราจบเรื่องของซากดึกดำบรรพ์เรียบร้อยแล้วนะคะ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์